สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่กำลังรับชม VTR อยู่ ทั้งที่นี่และทางบ้าน รับชมได้ในระบบโอค่ะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ รอดูอยู่ใช่ไหมคะ เฮ้ย เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เฮ้ย ขอดูหน่อยดิ โอ้โห น่ารักอ่ะ งั้นเราไปชมกันเลยนะคะ
มาคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
เดียกะโตเดียกะโต
มาคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต
เดียกะโตเดียกะโต
มาคือโฟมากะโตเดียหาเดียโฮโฟโตโซ
ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบก การคมนาคม การสื่อสาร สื่อเครื่องจักร คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ โทรทัศน์ ล้วนมีบทบาทอย่างยิ่งในชีวิตของเรา
พลังงานต่างๆที่ใช้ในยุคปัจจุบันมีอัตราการเพิ่มมากขึ้นแต่ละปี ทั้งการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิตแต่ละวัน อีกทั้งพลังงานบนโลกมีขีดจำกัดและไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งในปัจจุบันมีการใช้งานไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย จึงทำให้ต้องผลิตพลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเพื่อการเพียงพอต่อการใช้งานค่ะ
พลังงานถือเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการมากมายในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกัน การนำพลังงานสิ้นเปลืองมาใช้ ก็สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ และวัฏจักรของธรรมชาติ ซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอย่างมหาศาล
จากปัจจุบันเป็นโลกแห่งเทคโนโลยีที่ล้ำเลิศ ปัจจุบันมีการใช้พลังงานในระดับที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งในด้านอุตสาหกรรม ปิโตรเลียม การคมนาคม ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบภาวะโลกร้อน อากาศไม่ตรงตามฤดูกาล และมีผลกระทบอื่นๆอีกมากมาย
หากเราไม่มีพลังงานใช้ เราจะทำยังไงกันดีคะ ก็ยิ้มดิโลกจะได้สวยงาม เราว่านั่งนับเงินกันดีกว่า สบายกว่าเยอะ ฟังแล้วกลุ้มใจจังเลย มีอะไรดีกว่านี้ไหมคะ เข้ามาใกล้ๆสิ ถ่ายรูปเหรอ กอดกันดีที่สุด ก็ดีเหมือนกันนะ ช่วยกันประหยัดพลังงานด้วยนะคะ เพื่อโลก
ไปนะ ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เอาไหม ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในมันใน
ต่างๆที่อยู่ ที่ใช้ในยุคปัจจุบัน ที่ใช้ในปัจจุบัน มีอัตราการ ให้ต้องผลิตพลังงานเพิ่มขึ้นเพื่อการใช้ จึงทำให้ต้องมีการ
ว่าคือบอกมาโดด โดดจะไปยอมเที่ยวเราจะเปล่าเราจะไปจ้าโกโอ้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  ว่าคือบอกมา โดดจะยอม พลังงานต่างๆใน ปัจจุบันนะคะ ซึ่ง พลังงานต่างๆที่ใช้ในยุคปัจจุบันนะคะ
เนื่องจากปัจจุบันเป็นโลกแห่งเทคโนโลยีที่ล้ำเลิศหยุด เทคโนโลยี สายอะไร
ฟ้าคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือโฟมากะโตเดียกะโตเดียกะโต ฟ้าคือ